มีอีกหนึ่งโพลที่นำเสนอวันนี้เลยครับไอเอฟ
อื้อฮือ
ดี Poll นะนำเสนอบุคคลที่มีอิทธิพลในทางการเมือง
โอ้โฮ
แล้วเขาแยกเป็นสองช่วงเวลา
ค่ะ
คือถามสถานการณ์ปัจจุบัน กับอนาคตที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งหน้า
เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวเลข สอง ตัวเลข ปัจจุบันกับอนาคต
อ่าและถามทั้งในนามของตัว บุคคล
ค่ะ
และความเป็นพรรค
อา
ซึ่งพอเห็นผลอยู่
ใครก็ไม่รู้ด้วย
ซึ่งจะเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยนะครับเลยกลายเป็นศึกสี่เศร้า
ค่ะ
ไอ เอฟ ดี Poll เขาสำรวจช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม
อืม
ตุลาคมที่ผ่านมาเอาเรื่องบุคคลที่มี อิทธิพลในทางการเมือง
อันนี้ไล่จากมากสุดเป็นต้นไปเลยนะ
อดีตนายกทักษิณ
ค่ะ
ถ้าถามณปัจจุบัน ผู้ตอบผลสำรวจ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด
อืม
แต่ ถ้าถามไปถึงอนาคต ยาวไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
ค่ะ
ยี่สิบจุดแปดสี่
ทำไมมันลดลง สาม เท่าเลยเหรอ?
คนเชื่อว่าอิทธิพลของคุณทักษิณลดลง
อืม
ในการเลือกตั้งครั้งหน้า หายไป สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
น่าแปลกนะว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาคิดว่าฮวบลงขนาดนี้
อืม
อืม
ถัดมานายกแพทองธารถ้าปัจจุบัน
ค่ะ อา
สิบเอ็ดจุดห้าสอง
เลือกตั้งครั้งหน้าก็ลดลงครึ่งหนึ่งค่ะ หกจุดศูนย์แปด ค่ะ
เหมือนกับ
เหมือนกันเลย
อดีตนายกทักษิณ
เออ
นายกผู้พ่อเลย
กราฟพุ่งลงเหมือนกัน
ครูใหญ่เนวินชิดชอบปัจจุบัน
อืม
สิบสามจุดห้าสี่
ค่ะ
เลือกตั้งครั้งหน้าให้ เก้าจุดหกห้า
อืม
แล้วก็พ่วงไปด้วยคุณอนุทินเลยนะครับปัจจุบัน
แต่โอ้โฮ
ห้าจุดสี่สาม
เลขคุณอนุทินน่ะสวนทางนะ
เลือกตั้งครั้งหน้าคุณอนุทินขยับขึ้นมาเป็น สิบห้าจุดสี่หนึ่ง
คุณอนุทินมีคนจับจ้องเยอะนะคะ ว่าคุณจะโดดเด่นครั้งหน้านะคะ ทั้งสองแนวโน้มมาแรงจับตาว่าการสร้างตัวตนในโลกโซเชียลอาจจะทำให้คนเนี่ยไปโฟกัสว่า
อืม
อืม เดี๋ยวคนนี้แหละจะมีความสำคัญมากขึ้น
ครับคือครูใหญ่มีอิทธิพลก็จริงแต่
ค่ะ
โดยบทบาทอ่ะท่านไม่ได้ไปอยู่หน้าฉากไง
คือเรารู้อยู่แล้วเออ
นี่ไงฉะนั้นลองดูตัวเลขของคุณอนุทินเนี่ยน่าสนใจขึ้นมาจาก
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
และ สิบห้า คือเยอะกว่าท่านนายกเลยนะ
อ่า
ใช่ไหม
ทางฝั่งของสีส้มบ้าง
ค่ะ
คุณธนาธรปัจจุบัน สามจุดห้าเจ็ด อนาคตคนเชื่อว่าจะขึ้นมาเป็น สิบสองจุดสามสาม
อืม
แล้วก็แกนนำคนอื่นๆ
อ่ะ คุณวิโรจน์ คุณรังสิมัน คุณไหมสิริกัญญา คุณไอซ์รัชนกนะคะ ปัจจุบันนี้ สองจุดเก้าสอง เลือกตั้งครั้งหน้าจะพุ่งขึ้นเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อุ๊ย นี่พุ่ง พุ่งหลายเท่าเลย
ครับ
เหล่านี้นะคะ จะมีนัยยะสำคัญต่อการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืมแต่แปลกที่หัวหน้าพรรคควรจะโดดเด่นที่สุดคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
อืม อืม
ปัจจุบันคะแนนยังอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด
ค่ะ
ครั้งหน้า ขึ้นมาเป็น ห้าจุดหนึ่งเก้า
อ่ะเลขก็ขึ้นแหละ แต่ว่าไม่เยอะมากอืม
ในแง่การเป็นผู้นำนี้ก็ชวนคิดน่ากังวลเหมือนกันนะถ้าถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปแต่ว่าโอเคมันก็ยังมีเวลา
ค่ะ อืม
ที่จะพัฒนาคะแนนนิยมเช่นเดียวกับคนที่คิดว่าครั้งหน้าจะตกก็ยังมีเวลาที่จะฟื้นขึ้นมาเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
และสุดท้ายคือคนที่ประชาชนเชื่อถือศรัทธาซึ่ง ใครก็ไม่รู้แต่เขาตอบกันแบบนี้
Amazing ปัจจุบันนี้ไม่มีคะแนน แต่เลือกตั้งครั้งหน้า ถ้าคุณโผล่มาแล้วเราถูกใจมากๆเลยนะ ให้ไปเลย สิบเอ็ดจุดหก ค่ะ
คาดหมายกันว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นความหวังของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่รอ
อืม
คนคนนี้อยู่นะครับฉะนั้นบทสรุปของ
ค่ะ
ไอ เอฟ ดี Poll ในแง่อิทธิพลของตัวบุคคลนะ
อืม
มีขาขึ้นที่เราเห็นคือสองกลุ่ม
คุณอนุทินกับแกนนำของพรรคส้มนะ รวมถึงตัวคุณธนาธรที่อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของหัวหน้าเท้งเนี่ย คุณพิธาก็บอกว่าผมมันไม่แปลกใจนะ คือผลผลโพลที่ออกมาเนี่ย ไม่ได้ดูตัวเลขหรอก ดูว่าใครเป็นคนทำมากกว่า
ครับ
และเทียบเคียงกับตัวเองอะค่ะ หมายถึงว่าผมยังผ่านมาได้เมื่อก่อนผมตัวเลขก็น้อยแล้วก็พุ่งขึ้น หัวหน้าเท้งก็ต้องผ่านไปได้เหมือนกัน
จากอิทธิพลในตัวบุคคล แต่มันก็หนีไม่พ้นที่จะเชื่อมโยงกับความเป็นพรรคด้วยถูกไหมครับ
ค่ะ
ดูเหมือนคะแนนมันจะสอดรับกันนะเพราะว่า ไอ เอฟดี
อ๋อ
Poll ถ้าถามเป็นอิทธิพลที่เกี่ยวกับตัวพรรค
ค่ะ
ที่ทางการเมืองไทยก็สองช่วงเวลาเหมือนกันปัจจุบันกับการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
เพื่อไทยปัจจุบัน เจ็ดสิบจุดแปดศูนย์
เยอะเลยเนาะ
เลือกตั้งครั้งหน้าลดลง ยี่สิบเก้าจุดสี่สี่
โอ้โฮ
ภูมิใจไทยปัจจุบัน สิบเก้าจุดสี่หก ครั้งหน้า
ค่ะ
ยี่สิบห้าจุดห้าห้า
อืม
ประชาชนปัจจุบัน เจ็ดจุดสี่หก ครั้งหน้า สามสิบเอ็ดจุดหกสาม
กลายเป็นมากที่สุดเลยในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
แล้วก็พรรคการเมืองใหม่ก็สอดรับกับ
อ๋อ ค่ะ
ตัวบุคคลที่เป็นใครก็ยังไม่รู้เนี่ย ถ้าปัจจุบันคนยังมองไม่เห็นยังไม่มีในขณะนี้แต่เลือกตั้งครั้งหน้ามีความหวังขึ้นมา
อืม
สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า นี่แหละครับกลายเป็นบทสรุปของการเมืองสี่เศร้าสี่ก๊ก
อืม ค่ะ
แดงน้ำเงินส้ม อนุรักษ์นิยมแท้พรรคคนดีพรรคในฝัน อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้ามีนะ
ถ้ามี
อืม
เลยกลายเป็นสี่เศร้าที่จะสู้กันในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สี่เศร้านี้มีจุดอ่อนจุดแข็งมีพละกำลังในทางการเมืองแตกต่างกันอย่างไร
ไหนเปิดไพ่ออกมาดูซิใครมีอะไรบ้างนะคะ เพื่อไทยมีอำนาจรัฐ เพื่อไทยมีคุณทักษิณ มีชนชั้นนำสนับสนุน มีฝีมือในการแก้เศรษฐกิจคนจำว่าคุณน่ะเป็นความหวังของเรา มีบ้านใหญ่คอยหนุน นี่ข้อดีในทุนของเพื่อไทย ภูมิใจไทยมีอะไรบ้าง อู้ใหญ่สุดเลยค่ะ สวสีน้ำเงิน มีระบบบริหารจัดการพรรคที่ดี มีเอกภาพเวอร์ ชนชั้นนำหนับหนุนอยู่ มีบ้านใหญ่ มีชนักติดหลังเนี่ยน้อย หมายถึงพวกคดีหรือแผลต่างๆนะคะ ทรัพยากรเหลือเฟืออู้ฟู่ มีครูใหญ่เนวิน มีการสื่อสารเริ่มเข้าถึงประชาชน อย่างที่บอกไง ให้จับตาโซเชียลมีเดียของภูมิใจไทยดีๆ
ครับ
นั่นแหละ พรรคประชาชนแตกต่างกับชาวบ้าน มีวิสัยทัศน์และจุดยืนที่ชัดมากๆ ฐานเสียงแข็งแกร่ง นโยบายก็น่าสนใจ สื่อสารก็เข้าถึงเลย ยังไม่เคยทำงานจริง อันนี้ไม่มีแผลเลยค่ะ ใสสะอาดใสกิ๊กเลยค่ะ
โดยดูจากตัวเลขน่าจะพอสรุปได้คุณผู้ชมก็คงจะคิดเห็นตรงกันว่าเพื่อไทยนี้มีความเสี่ยง ถดถอย ขาขึ้นเนี่ยจะไปอยู่ที่พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย
อืม ค่ะ
มากกว่าและนี่ยังไม่ต้องนับว่าพรรคใหม่ยังไม่เกิดนะ
อ๋อ
ถ้าพรรคใหม่เกิดเพื่อไทยจะยิ่งแย่หนักกว่านี้หรือไม่เพราะอาจก็จะมีบางเสียงที่เอ๊ะไม่ได้มองว่าเพื่อไทยจะเป็นตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้ตามความคาดหวังก็จะไปรอพรรคที่จะเกิดใหม่บุคคลที่จะเกิดใหม่ในอนาคตหรือไม่
อืม ใช่ ก็ต้องรอดูว่าถ้ามีนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครับ
ในจังหวะที่ณเวลานี้นะคะ เพื่อไทยยังเป็นอันดับหนึ่ง แล้วคุณทักษิณก็อยู่ในอันดับผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในการสำรวจนะคะ
แม้ว่าจะมีแนวโน้มลดลงบ้างก็ตาม
ใช่ เอาวันนี้ก่อนนะคะ มันจะว่ายังไงคุณณัฐวุฒิที่ปรึกษาของนายกบอกแบบนี้ ที่อดีตนายกยังครองแชมป์เนี่ย เพราะว่าท่านเนี่ยคือผู้ที่มีพลังทางการเมืองสูงสุดไง มันไม่แปลกหรอกที่คนน่ะจะจัดอันดับให้เป็นเบอร์หนึ่ง ส่วนอันดับสองจะมีคุณเนวินมีภูมิใจไทยมา อ๋อ โพลก็เป็นมุมมองของประชาชน มันสะท้อนความคิดของเขาจริงๆนะ ประชาชนเขาเข้าใจแบบนั้นว่าอะไรไม่ได้นะคะ
จากตัวเลขที่ออกมาย้อนกลับไปถามคนทำโพล
ค่ะ
เขาวิเคราะห์อย่างไรดร.แดนศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ครับผู้อำนวยการสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาหรือ ไอ เอฟ ดี นะวิเคราะห์ทั้งในมุมของนักวิชาการและวิเคราะห์ทั้งในมุมของคนที่ผ่านสนามการเมืองมาแล้วด้วย
อ๋อเคยอยู่พรรคการเมืองนี่
นะฉะนั้นก็จะมองเห็นปรากฏการณ์นี้เราตั้งคำถามสี่คำถามให้ดร.แดนช่วยไขคำตอบ
ค่ะ อืม
รัฐบาลจะอยู่ครบวาระหรือไม่
โอ้ฮิตฮอตที่สุดแล้วค่ะคำถามเนี้ย
นะ ทำไมช่วงนี้เกิดกระแสยุบสภามาแรง
ค่ะ
สามพรรคนี้ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์จับมือกันขี่คอรัฐบาลจริงหรือไม่
อืม
รัฐเชิงลึกทำไมไม่โปรอดีตนายกทักษิณแล้วในช่วงหลัง
ค่ะ
หรือมั่นใจว่าจะมีคนมาคุมเกมแทน
เออ
ไม่ให้พรรคส้มมีอำนาจในอนาคต
รัฐเชิงลึกคืออำนาจเก่า
โดยที่คุณไม่ต้องมาพึ่งพาพรรคเพื่อไทยอีกต่อไป
เออ อ๋อไม่ต้องใช้เพื่อไทยแล้วเอาอยู่อย่างนั้นเหรอ
ไล่ไปทีละคำถามจากมุมมองของ
ค่ะ
ดร.แดนเกรียงศักดิ์เอาอย่างแรกรัฐบาลอยู่ครบหรือไม่
อ่าตอบว่าตอนนี้กระแสยุบสภามาแรงมากจากศึกนอกที่มันรุมเร้าและศึกในก็คือถูกพรรคร่วมรัฐบาลขี่คอ เพราะฉะนั้นผมดร.แดนแคนดูเนี่ยนะคะฟันธงเลยโอกาสที่รัฐบาลจะอยู่ครบวาระมีน้อยมาก ถึงอยู่ต่อไปเนี่ยก็อยู่แบบยากลำบากอ่ะขยายความฟังเสียงอาจารย์เลยค่ะ
เชื่อว่าโอกาสอยู่ครบวาระน้อยมาก เป็นไปด้วยความยากลำบากที่รัฐบาลจะอยู่ครบด้วยสารพัดเหตุผลที่พอจะเห็นเป็นหลักฐานปรากฏทิ่มแทงอยู่เนี่ยนะครับ ยากครับ แล้วก็เป็นรัฐบาลที่ จะประคับประคองไปยังไงเท่านั้นเองคิดว่าก็อยู่ที่ตัวแปรหลายตัวแปรนะครับเวลานี้ไม่ไม่เห็นจะมีประเด็นอะไรเลยที่จะสามารถค้ำจุนรัฐบาลให้อยู่ครบวาระได้ ทุกทุกตัวแปรบอกว่ารัฐบาลเนี่ยโดนเจาะยาง พร้อมล่มสลายในเวลาอันสั้นกลางยาวแล้วแต่วิธีประคับประคองยางไม่ให้มันมันมันแบนเร็วเกินไปเท่านั้นเองครับ
นะดร.แดนมองว่าโอกาสอยู่ครบวาระมีน้อย แล้วทำไมกระแสยุบสภาถึงมาแรงเพราะว่าอยู่ครบอยู่ไม่ครบหรือเปล่า
อืม
กระแสยุบสภาก็เลยมาแรงอาจารย์บอกว่ามีสิทธิ์เกิดขึ้นนะแต่รัฐบาลที่ฉลาดจะรู้ว่าถ้าไปไม่รอดต้องรีบยุบสภาและถ้ายุบแล้วต้องมั่นใจว่าจะได้อำนาจกลับมา
อ๋อ ค่ะ
คืออาจจะไม่ได้หมายถึงการชนะเลือกตั้งเสมอไปนะแต่อยู่ในขั้วเดิมถ้าประเมินแล้วว่ามีโอกาสเป็นไปได้
จับมือกันไว้ก่อนได้ไหม
ในทางการเมืองก็ยุบได้ แต่โดยช่วงระยะเวลาอาจารย์ยังไม่เชื่อว่าจะยุบในตอนนี้
อ๋อ ค่ะ
คือในเร็วๆนี้
อืม
มันอยู่ที่ปัจจัยคือการชิงไหวชิงพริบทางการเมืองนอกสภาด้วยอลองฟังคำตอบนี้จากดร.แดนครับ
อืม
กระแสการยุบสภาเนี่ยต้องเกิดเพราะว่าเขาคิดว่าทางเลือกน้อยมากนะครับถ้าไม่ยุบไม่ชิงยุบก่อนมันจะเจอปัญหาใหญ่กว่าแต่คำถามคือจะยุบทันไหม ก่อนที่ปัญหาจะเกิดตรงนี้แหละครับคือไทมิ่งที่กำลังมองกันอยู่ผมว่ารัฐบาลที่ฉลาดเนี่ยถ้ารู้ว่าไปไม่รอดต้องรีบยุบสภาแต่เขายังไม่อยากยุบเขาดูไปก่อนแต่ปัญหาคือรัฐบาลทำท่าจะยุบเนี่ยจะมีโอกาสทันหรือไม่ทันนี่ก็คือการชิงไหวชิงพริบทางการเมืองนอกสภา
อ๋อ
แวะไปเสริมมุมมองของนักวิชาการอีกท่านหนึ่งเล็กน้อยเนื่องจากว่าท่านให้ความเห็น
ค่ะ
และมันมาสอดรับกับคำถามนี้พอดิบพอดีนะท่านอาจารย์สุขุมนวลสกุลให้สัมภาษณ์ในรายการเรียงซ้ายการเมือง
ทำไม ค่ะ
ท่านมองกระแสยุบสภาว่าเป็นเพียงแค่ คำขู่พรรคร่วม
หมายถึงเพื่อไทยเอามาขู่
และฝ่ายต่างๆว่าเฮ้ยถ้าไม่หยุดกดดัน
อ๋อ
อำนาจในมือนายก
ค่ะ
สูงที่สุดอย่างหนึ่งไม่มีใครทำได้
อืม
คือการยุบสภา
แล้วพรรคอื่นๆก็จะกลัวไงคะการการกดดันก็ต้องลดลง
พอขู่แล้ว ผลลัพธ์จะเป็นยังไง
เราไม่อยากเลือกตั้งไง ทุกคนก็เลยโอเค งั้นก็ไม่กระหึ่มใส่ก็ได้นะ
ฉะนั้นไอ้แรงกดดันการต่อรองพรรคแกนนำรัฐบาลก็อาจจะลดลงนะแล้วอันนี้แล้วแต่มุมมองว่า
ค่ะ อืม ต้องซอฟต์ลงหน่อยแล้ว ค่ะ
จะยุบจริงเมื่อไปไม่รอดหรือจะเป็นเพียงแค่การปล่อยข่าวเพื่อขู่
อืม อ๋อ
ฝ่ายต่างๆว่าอำนาจอยู่ในมือนายกนะอาจจะใช้วิธีการนี้ก็ได้
ค่ะ
คำถามที่สามครับสถานการณ์ของพรรคร่วมขี่คอเพื่อไทยจริงไหมนะรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์
อืม
แล้วก็ภูมิใจไทย
อาจารย์ตอบว่าธรรมดามากเลยครับ ปกติทางการเมืองเลย พรรครัฐบาลเป็นความแข็งแกร่งที่ปลอม มันปลอมอยู่อะทุกคน
แข็งแกร่งที่ปลอมเออ
เออทุกคนเนี่ยก็ชิงไหวชิงพริบนะคะ เอาตัวรอดของตัวเองมันธรรมชาติอ่ะ ที่พรรคร่วมรัฐบาลจะต้องขี่คอพรรคแกนนำ เออลองฟังนะว่าจะอธิบายยังไงคะ
พรรครัฐบาลคะแนนนิดเดียวเมื่อมันต้องรวมกับพรรคอื่นได้คะแนนเยอะๆมันก็เป็นความแข็งแกร่งที่ปลอม พรรคร่วมมีบทบาทสำคัญที่ใช้คำว่าขี่คอนี้ก็คือสามารถที่จะชักบันเหียนไปซ้ายขวาก็เห็นว่ารัฐบาลเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เลยอ่ะก็ต้องอยู่ที่พรรคร่วมพรรคร่วมเป็นผู้กำหนดมากกว่าพรรคตัวพรรคแกนนำ จัดตั้งรัฐบาลผมจึงคิดว่าเวลานี้ปรากฏการณ์มันปกติทุกคนน่ะชิงไหวชิงพริบเอาตัวรอดและมองไปถึงช็อตหน้าว่าตัวเองจะได้เปรียบยังไงฉะนั้นเป็นธรรมชาติพรรคร่วมรัฐบาลต้องขี่คอพรรค
ประเด็นนี้เสริมด้วยมุมมองของท่านอาจารย์ธนพรศรียากูลเรื่องพรรคร่วมขี่คอพรรคแกนนำเนี่ยนะครับอาจารย์บอกมันเป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นกับรัฐบาลผสมทั่วโลกแบบนี้แหละไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นลองฟังดูครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้เรื่อง ยุบสภานะฮะใครยุบตอนนี้ก็อย่าเล่นการเมืองเลย นะครับคือคนที่เขาเป็นรัฐบาลขณะนี้นะครับเขาจะขี่เขาจะตบเขาจะแทงข้างหลังกันเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของรัฐบาลผสมผมถึงบอกไงว่าวันนี้เนี่ยนะครับเนวินน่ะ ขี่คอนายใหญ่ทุกวันแล้วเอาตะขอสับช้างนะเคกะโหลกทุกวันด้วยป๊อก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 นายใหญ่ไม่มีทางเลือกเดินอย่างเดียวตอนนี้นะเขาไม่ได้วางแผนปลดนายกแค่ห้าปีสวนะ เขาวางแผนองค์กรอิสระเนี่ยนะครับอายุเท่าไหร่ครับเจ็ดปี เกินกว่าอายุสวเกินกว่าอายุรัฐบาลผมถึงบอกนายใหญ่ครับนี่ยังไม่เห็นอีกเหรอว่าถูกขี่อยู่ แน่นอนครับรัฐบาลผสมเนี่ยถ้าจะให้ดีที่สุดคือร่วมให้น้อยที่สุดดีที่สุดคือกูเป็นพรรคเดียว นะครับซึ่งสีส้มก็ตั้งใจอย่างนั้นแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้พรรคร่วมก็ต้องน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนายใหญ่นะครับกับหมอผีเนี่ยถ้าจะตีกันแบบผีไม่เผาเงาไม่เหยียบก็จะตีกันหลังเลือกตั้งปีเจ็ดสิบเพราะต้องช่วงชิงกันร่วมรัฐบาลกับพวกสีส้ม
เสริมด้วยมุมมองของอาจารย์ธนพรเรื่องนี้นะ
นั่นไง ไปพาดถึงคนนั้นคนนี้ด้วยค่ะ
ครับคำถามสุดท้ายถามดร.แดนทำไมรัฐเชิงลึกจึงมีท่าทีไม่โปรอดีตนายกแล้ว
ค่ะ ไม่โปรอดีตนายกเพราะว่าเคยให้โอกาสไปแล้วไง ก่อนหน้านี้ให้แล้ว ดูผลงานแล้วอ้าวออกมาไม่ตรงปกนะคะ ผู้ชมไม่เชียร์เต็มที่ ปัจจุบันนี้อยู่ในจังหวะเวลาที่เรียกว่าปัญหามันเริ่มเกิดอ่ะ มันเริ่มเห็นละ ต้องคิดแล้วว่าจะเอายังไงต่อนะคะ อาจจะต้องตัดสินใจว่าจะทิ้งหรือไม่ทิ้งดี คาดการณ์ว่าในอนาคตคุณทักษิณเนี่ยยังมีโอกาสที่จะถูกใช้ต่อไปอีกพักหนึ่ง และเดี๋ยวมาว่ากัน
อืม
แต่ว่ามันจะต้องอยู่ภายใต้ปัจจัยชี้ขาดค่ะ หมายความว่ามีทางเลือกที่จะสกัดปัญหาที่ใหญ่กว่าไหม ถ้ามีทางเลือกอื่นก็อาจจะไปมองอย่างอื่น
อืม
พรรคส้มคุณจะเป็นอันตรายแค่ไหน นี่คือเรื่องสำคัญนะคะ สมมุติว่าพรรคส้มคุณไม่อยู่ในร่องในรอย มาประจวบกับห่วงเวลาที่รัฐเชิงลึกก็ไปต่อกับเพื่อไทยไม่ได้ นี่แหละคือจุดที่ทำให้ต้องเกิดละพรรคใหม่ก๊กที่สี่
ไม่ย้อนกลับไปใช้บริการ
ไม่ไหวแล้วไง
อดีตนายกทักษิณอีกต่อไปอลองฟังคำตอบจากดร.แดนครับ
ใช่ค่ะ
คือในอดีตเนี่ยมีการใช้คุณทักษิณและพรรคของคุณทักษิณเนี่ยนะครับเพื่อจะมีโอกาสได้สกัดพรรคส้ม ผมก็คิดว่าอาการมันชัดนะครับทีนี้ให้โอกาสแล้วเหมือนที่ผมเคยพูดมาหลายรอบก็คือให้โอกาสด้วยความตั้งใจให้ดูผลงานแต่ดูอาการที่ไปเนี่ยผู้เล่นละคร หลักๆเนี่ยอาจจะเล่นเล่นไม่ค่อยตรงไม่ตรงบท <laughs> เล่นไม่เต็มที่เล่นไม่มีผลลัพธ์ผู้ชมไม่เชียร์เต็มที่ปัญหามันเริ่มเกิดเลยทำให้ก็ต้องเกิดอาการที่กำลังตัดสินใจว่า จะทิ้งคุณทักษิณหรือไม่ผมคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยยังมีโอกาสถูกใช้ต่อไปอีกพักหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่ากำลังรัฐเชิงลึกกำลังตัดสินใจว่าจะทิ้งคุณทักษิณไหมจะทิ้งหรือไม่ทิ้งอยู่ที่ว่ามีทางเลือกไหม ที่จะสกัด ปัญหาใหญ่กว่า คือพรรคส้มว่าแล้วพรรคส้มจะเป็นอันตรายแค่ไหนถ้าเผื่อพรรคส้มยังไม่อยู่ในร่องในรอยที่จะน่ากลัวมากก็จะมาถึงจุดที่ว่ามีทางเลือกไหมถ้ามีทางเลือกเช่นเกิดพรรคที่เป็นก๊กที่สี่โผล่ขึ้นมาที่เป็นที่น่าเชื่อถือเป็นศรัทธาประชาชนเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะโดนทิ้งในอนาคตไม่ไม่ไม่นานก็จะเริ่มเห็นอาการครับ
จากผลสำรวจของ ไอ เอฟ ดี Poll และมุมวิเคราะห์ของดรแดนข่าวข้นคนข่าวเรา
ค่ะ
วิเคราะห์ต่อยอดจากดรแดนอีกทีหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะมัน
อืม
มันน่าจะมีสักสามฉากทัศน์นี้เกิดขึ้นในอนาคตได้หรือไม่
ไม่อันใดก็อันหนึ่งเนี่ยนะ
หนึ่งเพื่อไทยไม่ได้ไปต่ออาจจะด้วยอุบัติเหตุบางอย่าง
ค่ะ
นิติสงครามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมีความจำเป็นจะต้องส่งต่อเก้าอี้นายก ให้คุณอนุทิน
อืม
โดยที่พรรคร่วมยังอยู่กันเหมือนเดิม
อ๋อ
ฉากทัศน์แรก
ค่ะ
ฉากทัศน์ที่สองเพื่อไทยไม่ได้ไปต่อ แล้วมีการตั้งพรรคใหม่ หรือใหม่เขาพร้อมแล้วผู้นำการเมืองคนใหม่ก็พร้อมแล้วเป็นอีกขั้วหนึ่งเลย
เออ ค่ะ อืม ๆ
ประกอบกับสุญญากาศทางการเมืองอย่างที่บอก
โอ้ โหดนะเนี่ย
สองฉากทัศน์
ค่ะ
ฉากทัศน์ที่สาม
เพื่อไทยไปต่อได้ หรือไม่ได้ไปต่อก็เถอะ แต่มีโอกาสแพ้เลือกตั้งสูง ประเมินละ สงสัยจะไม่ไหว มีการตั้งพรรคใหม่ขึ้นมา หวังดึงคะแนนที่มีช่องว่าง คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ คนที่อยู่ในเงาอ่ะ ที่เป็นพรรค ก๊กที่สี่อ่ะจะอยู่ราวๆสิบกว่าๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ
ครับ
สิบกว่าๆเปอร์เซ็นต์นี้ไปบวกรวมกับพรรคอนุรักษ์นิยมอื่นๆ เพื่อไทยก็จะถูกลดบทบาท เพราะฝั่งอนุรักษ์ใหญ่ขึ้นละ เขาจะสร้างเป็นขั้วการเมืองใหม่ขึ้นมา สู้กับพรรคส้มเลย
ไม่ย้อนกลับไปใช้บริการเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
มีอีกแนวทางหนึ่งที่เกิดยากอันนี้ติ่งไว้หน่อย
มันเกิดยาก แต่ว่าแปะให้เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
สีน้ำเงินจับมือกับสีส้ม
มหัศจรรย์
พูดแบบนี้คุณผู้ชมต้องรีบเถียงทันที
อย่านะ การเมืองไทยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็เลยต้องแปะเอาไว้ให้เห็น
แต่จับมือกันต้องมีเงื่อนไขนะมีสัญญาประชาคมร่วมกันไม่แตะหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง ส และสถาบันเพราะไม่เช่นนั้นสีน้ำเงินก็จะไปจับด้วยถูกไหม
เออ ใช่
แต่ถ้าแบบนี้ก็จะเกิดขั้วการเมืองใหม่ขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง
ๆ ค่ะ
และทิ้งเพื่อไทยไว้กลางทาง
อา
คือ ไม่กล้าตัดสักฉากทัศน์เดียว
ใช่ค่ะเพียงแต่จะบอกว่าบางอันมันก็ยากเท่านั้นเอง
ในทางการเมืองที่มันเป็นสี่ก๊กแบบนี้ ใช่ครับก็อาจจะลำดับตามความเป็นไปได้ด้วยนะแต่อย่างที่บอกว่าอาการของรัฐบาลเพื่อไทยก็แม้ว่าด้านหนึ่งพยายามจะเดินหน้าสร้างผลงาน
อืม ค่ะ
ระมัดระวังจะกลายเป็นการถอยหลังหรือไม่
อืม